สวัสดีครับ เป้วิศวะกระบะมือสองนะครับ วันนี้เอาตัวรถครอบครัวหนึ่งคันนะครับ นานๆให้เห็นทีนะครับ ก็อาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่นะครับ รถครอบครัวก็คือรถกระบะที่มาทำเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับ ก็นี่คือรถครอบครัวคันหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เข้าใหม่นะครับ ซื้อมาสดๆเลยนะครับ รถปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ รถปี ยี่สิบ นะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ ออกใหม่ล้านห้าวันนี้เหลือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ไปขายแค่หนึ่งแสน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน หมื่นเจ็ดหมื่นแปด ประมาณนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า นะครับ โปรแรงๆมีให้นะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ในระยะนะครับ ก็รถสไลด์ก็มีให้ส่งให้นะครับ ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด นะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง สีเทาดำคันนี้ เพิ่งเข้าใหม่ยังโสดยังว่างนะครับ มาดูกันนะ รถคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นครบๆนะครับ สวยน่าใช้จริงๆนะครับ รถปี ยี่สิบ นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ชุดแต่งต่างๆ ออปชั่นที่ได้นะครับ ไฟหน้าได้เป็นแบบ bi-beam โปรเจคเตอร์ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daytime แอล อี ดี ห้า ดวง กระจังหน้าโครเมียมนะครับ สองชั้นแบบนี้สวยเดิมเงางามนะครับ ทะเบียน หกแปดสี่สี่ นะครับ ทะเบียนสวยด้วยน่าใช้นะครับ ตัวนี้ย้ำอีกทีนะว่ารถเนี่ยสภาพเดิมๆ ไม่มีชน ไม่มีเฉี่ยว ไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ การันตีให้เลยนะครับ ถ้าเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะครับ ถ้าเจอรับซื้อคืนนะครับ อ่ะ สีสันสวยเดิมงาม ฝากระโปรง สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ตัวนี้คิ้วซุ้มล้อสีดำด้านติดมาให้ครบนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ มีฟิล์มในตัวให้พร้อม แม็กนะ ตัวแม็กนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ แม็กเนี่ยจะเป็นแม็ก two-tone นะครับ เทาดำปัดเงานะครับ แล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังครบนะครับ ระบบกระจายแรง อี ดี บี มีมาให้พร้อมคีบระบายความร้อนให้ครบนะครับ ขึ้นภูทับเบิก ขึ้นดงขึ้นดอยไม่ต้องห่วงเรื่องเบรกไหม้แน่นอนนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อต่างๆนะครับ นี่สวยเดิมงามๆระยะห่างเนี่ยถืออยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลนะครับ ก็เรียกว่า ซุ้มล้อเนี่ยก็คือยกสูงไว้พอเรียกว่าจะรับน้ำหนักในเครื่องของรอยกระแทกกระแทกสายลงสายลุยสบายๆเลยนะครับ แม็กขอบสิบแปดนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมกระจกด้านหน้าของเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ราวบาร์ด้านบนติดมาให้ครบแล้วนะครับ ก็สายแคมปิ้งไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ติดตั้งมาให้ครบนะครับ ประตูต่างๆสภาพเดิมนะครับ หูจับเป็นโครเมียม ระบบ auto alarm ป้องกันการโจรกรรมการขโมยมีให้ครบนะครับ และก็เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าหกทิศทางแบบนี้นะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลสภาพใหม่ๆกริบๆนะครับ คอนโซลต่างๆมีแอร์แบ็กให้ครบนะ หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมนะครับตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อ่าใครสนใจนะครับคันนี้ก็ add ไลน์หาไปได้เลย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เบาะแถวสองพับได้แบบนี้นะครับ เบาะแถวสองพับได้นะครับ ด้านตรงกลางเนี่ยก็จะมีเรื่องของปลั๊กชาร์จนะครับ ปลั๊กชาร์จนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ร้อย วัตต์มาให้นะครับ ครบเครื่องนะครับ และที่สำคัญนะสี layer เท่ากันทั้งหมดนะครับนี่สีเดิมสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ประตูต่างๆเห็นไหมครับว่าโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้เดิมซีลเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมน่าใช้นะครับ กระบะเอ้ยไม่ใช่กระบะนะครับรถครอบครัวคันนี้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลเท่านั้นนะครับฝาถังอยู่ทางซ้ายนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับมีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับนี่ เปิดปิดได้นะครับ ป้องกันการหนีบให้แบบนี้นะครับ มีกล้องถอยกล้องหลังให้ครบเลยนะครับ กล้องมีให้ครบนะทะเบียนหกแปดสี่สี่สวยๆแบบนี้นะครับ ไฟเบรกด้วยสามเสาอากาศ shark fin แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วงล่างนะมีกันโคลนกันโค้งมาให้ครบเลยนะครับยางอะไหล่เป็นแบบ full size นะครับ ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ รถเดิมสภาพดีนะครับ สวยน่าใช้นะครับ รถเจ็ดที่นั่งใครหาอยู่นะครับ อ่ะ ส่วนตัว smart keyless ก็มีให้ครบแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้นะ นี่เลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้า นะครับ กระจกตรงนี้ครบแผงควบคุมอ่ะเป็นไฟฟ้าออโต้ทุกบานเลยนะครับ นี่ลำโพงหกหกตำแหน่งนะ รอบคันมีให้ครบแอร์แบ็กก็มีให้ครบนะครับเจ็ดใบ ส่วนตัวพวงมาลัยเป็นแบบ full option นะครับ หนังตกแต่งด้วยหนังแล้วก็เป็นลายพวกลาย Glywood นะ แบบนี้ push start ก็ได้มาครบแล้วนะครับ รถเดิมๆไม่มีชนนะครับ แป้น shift เกียร์ก็มีให้แล้วครบๆนะครับ เรียกว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้นะครับ ส่วนตัว เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ โหมด Eco Power มีให้เลือกครบๆเลยนะครับ มีโหมดขับขี่ให้ครบเช่นกันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะ สตาร์ทให้ดูนะครับ จอ ที เอฟ อาร์ ก็ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ จอเป็นแบบเรืองแสงนะครับ เข็มมาตรเรืองแสงเนาะ มีระบบแผนที่นำทางให้ครบนะครับ มา หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ จอ เจ็ด นิ้วนะครับ touch screen ได้นะครับ เข้าเกียร์ถอยมีกล้องหลังให้ครบนะครับ นี่เห็นไหม มีกล้องหลังให้ครบเลยแบบนี้นะครับ เอาเรื่องเลยนะครับ เรียกว่ามีระบบพวก ตัว Android Connect นะครับ ที่เอาไว้เช็คสถานะรถว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนก็มีให้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวจอเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีระบบแผนที่นำทางให้ครบเลยนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าใส่ Memory เอส ดี card ก็จะมี Memory card ให้ในเรื่องของเอาไว้บันทึกข้อมูลแผนที่ให้ด้วยครบเลยนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับแอร์ออโต้นะแอร์ออโต้ดิจิตอลแบบนี้นะครับ power ซ้ายขวาก็มีให้ครบเช่นกันนะครับตกแต่งด้วยลายการวูดสวยๆเลยงามๆน่าใช้นะครับ ที่วางของนะครับ เกียร์ขึ้นเขาลงเขานี่มีให้ครบหมดเลยแบบนี้นะครับ manual ก็ได้ออโต้ก็ได้ครบเครื่องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของนี่ครับนี่นี่ดูนะกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายตรงรีโมทก็มีให้ครบนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ ไฟเพดานขอทางตรงไอไฟเพดานตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เห็นไหมแสงสีขาวนะครับ แสงสีขาวนะ ใครสนใจนะครับคันนี้ก็ add ไลน์มาได้เลย เปิดฝาหน้าฝากระโปรงสภาพสวยสภาพกริบนะครับ เครื่องนะครับตัวเดียวกับพวกกระบะรีโวนะ เครื่องตัวเดียวกันนะครับ สองจุดสี่ ตัว V นะครับ ตัวนี้นะครับตัว V นะ ขับสองนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ในเรื่องของตัวแผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับ ปี ยี่สิบ เดือนกุมภาแผ่นเพจอยู่ครบ ซีลต่างๆ สภาพเดิมนะครับแบตเตอรี่ต่างๆเช็คให้จัดการให้นะครับ คันของคันหน้าเดิมๆ ไม่คดไม่งอไม่มีชนนะครับ มลงน้ำเดิมแท้นะครับ มัน power ต่างๆอยู่ครบนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับหัวนงน็อตเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ เครื่องไม่แกะไม่ไขนะครับ เครื่องไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับอ่าฝาเดิมซีลเดิมนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน add ไลน์หาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง สภาพสวยน่าใช้แบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ สนใจ add ไลน์มาทักมาได้นะครับ รถคันนี้รับประกันเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่สวยใช้ ร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านรถสไลด์ก็มีส่งเหมือนกันนะครับ เรียกว่าออกง่ายอนุมัติไวรับประกันเลยว่ารถเดิมๆไม่มีชน ไม่มีจมน้ำไม่มีคว่ำแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ